สวัสดีค่ะเราชื่อนีน่า ไหนๆคะผมอันนี้ใครบอก
นี่ค่ะคุณย่าวันเกิดคุณย่าค่ะ
อ่ะเอามา
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
มืดอ่ะมืดอ่ะ
ไหนๆค่ะ
55ค่ะบอกหวย
คนนี้อาแอมคนนี้อาแอม
55 งวดต่อไป56ค่ะ
มืดปะเนี่ย
ป้าอันนี้ป้าอันนี้ป้าค่ะ
อันนี้มันมืดไปป่ะตอนถึงเอาเวลาจริงๆมันมืดป่ะ
Happy birthday to you Happy
อ๋อมันเสียงมืดไง
เอาแล้วเอา Happy
Happy birthday
birthday to you
Happy birthday
Birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you
อะไรวะ
อะไรวะ
ยังไม่ได้ทานเลย
ยังไม่ได้นับเลยอ่ะ
ไปเอาจานมาไปเอาจานมาบัง
ยังไม่อธิษฐานเลยต้องแบบอธิษฐาน
เอาใหม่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 
ไปเอาจานมาไปเอาจานมาก่อน
อืม
ไปเลยไปเอาจานมา
เอาพี่เฮียขอจานเล็กๆหน่อย
ไม่
เปิดไฟ
ค่ะ
เอาแนะนำตัวคนหน่อยสิมืดๆอย่างเงี้ย
เปิดไฟค่ะ
เออแกมืด
เฮ้ยอย่าทำอย่างนั้น
ไหนๆค่ะ
เดี๋ยวให้ย่าทานให้
แนะนำตัวหน่อยกลุ่มนี้
เราเล่นหาชื่อแล้วโอเค
ค่ะแล้วค่ะ
อันนี้นีน่า อันนี้แม่อันนี้แม่
อิ่มมาก
อันนี้ปู่คนใส่เสื้อสีขาวเนี่ยของขวัญวันเกิดเอง
นีน่าทำดีๆลูก หนูทำอย่างนี้อย่างนี้ก็ออกแล้วลูก
สวยไหม ปวดขี้จัง
สุขสันต์วันเกิดย่าจิ๋ม
ไม่บอกอายุด้วยอ่ะ
แต่เหมือนขาจิ๋มเลยเนาะ
เออตะวัดไม่ตะวาไปไหนอ๋อกระเด็นมานี่
อะไรวะเฮ้ยเอาชิ้นไปเอาจานเล็กมา
เป็นขิงเป็นข่าไปเลย
อิ่มมากพรุ่งนี้ขอกินได้ไหมอ่ะ
เนี่ย
ย่าก็ไม่กินตักให้เยอะทวด ตักให้เยอะทวด
ยังไม่ต้องเอาจานมาเยอะหรอก
เดียวจานเล็ก
แต่เลยก็พอเนาะป้าตรงนี้สั้นเลย
เอาโดเรมอนมีคนหรือกัน
ๆใหญ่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 ไป
เป็นวานิลาเหรอ
อืม
ได้ไม่ชอบ
เอามาไหนจะช่วย
ไปให้ยายทวด
เอ๊ะกินอีกเหรอกินรองเท้าอีกเหรอมะ
มาดิเปียก
นิดเดียวนิด
แก้ว
ให้วันหนึ่งให้วันหนึ่ง
เดียว
กินกับกาแฟแล้วมั้ง
เนี่ย